สวัสดีครับท่านผู้ชมที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะครับ วันนี้ก็ยังอยู่หลักกิโลจอมปลวกให้โชคที่อำเภอศรีขอรภูมิเดี๋ยวไปฟังคุณป้ารวยท่านหนึ่งนะครับ ที่เห็นนางฟ้าแต่ก่อนไม่เชื่อนะฮะพอเห็นด้วยตัวเองเนี่ยถึงกับเชื่อ แล้วก็ใช้เวลาว่าง มาดูมานั่งเล่นมานั่งดูแถวๆนี้นะครับ ผมก็เลยมีโอกาสได้พูดคุยกับ ป้ารวย เดี๋ยวไปฟัง ป้ารวยพูดถึง เรื่องราวที่เห็น นางฟ้าที่หลักกิโลจอมปลวกกันครับ เราไม่มั้งครับ
ก็สิบ่ให้ข่อยเชื่อจังไดขนาดจอมปลวกนี่เขาสุกตกลงใต้หลักกิโลแล้ว เขายกมาตั้งไว้คือเก่า มีคนมาสวด มีคนอาจารย์ผู้หญิงเขาก็มาสวดเป็นคนธรรมดาแต่เป็นผู้หญิง เพิ่นใส่เสื้อขาวมาสวดเพิ่นว่าเนี่ยจะมาสวดให้พลังนางฟ้า ค่ะให้พลังนางฟ้า ไปพอเขาสวดแล้วเขาก็ไปถ่ายรูป มองจอมปลวก ที่แตกแล้วมาตั้งไว้ทั้งหลักกิโล เห็นรูปนางฟ้าสององค์
เห็นเลยนะ
เห็นเลยเห็นในรูปเลยข่อยเห็นในจอมปลวกเลยแต่จอมปลวกห่างๆไหม
อ๋อ
สององค์ องค์ที่หนึ่งนั่นบ่งามสู่องค์ที่สององค์ที่สองงามบักแห้งนี่
คืออย่างองค์แรก
องค์แรกซื้อหยังข่อยก็บ่ฮู้
แสงมณีบ่
บ่ฮู้ว่าเป็นองค์ใดเพราะว่าไม่เคยเห็น
แต่เห็นองค์แรก
เห็นองค์แรกและองค์ที่สองอยู่ในหลักจอมปลวก
อืม
เขาว่านั่นนั่นน่ะอยู่ใกล้เขาเว้าไทยเนาะคนนั้นก็ว่านั่นนั่นนั่นอยู่ตรงนิ้วโป้เขาน่ะนี่เห็นไหมอู้ทำไมสวยแท้ทำไมสวยแท้ทำไมสวยสวยจังเลยท่านตัวจังเลยท่านเสือบ่ให้ข่อยเชื่อจังไดเนาะ
อืม
เออข่อยว่าบอกยายยายข่อยแล้วก็ว่าเออเราก็ว่ายายบ่แม่นว่าไอ้คนชาวบ้านเฮาที่เว้าบ่รู้เรื่องน่ะเพราะว่าเขาไม่เคยเห็น เขาบ่เคยเห็นคือหมู่ข่อยถามว่าหมู่ข่อยเนี่ยมาขอมาหยังบ่ข่อยน่ะมานะ
ครับ
บางทีผ่านมาเราก็แวะมาดู มาช่วงจังหวะพิเศษก็เห็นเขา เห็นรูปนางฟ้า มันไม่เชื่อก็ต้องเชื่ออะ
เห็นเลยนะ
เห็นเลยเขาถ่ายรูปนางฟ้าจอมปลวกห่าง
เห็นบ่ถ่ายได้รูปติดบ่
ๆมือนั่นข่อยไปหน้าข่อยไปเอาโทรศัพท์มา
อืม
ข่อยบ่ได้ก๊อปจากเขาไว้
อ๋อ
นี่โทรศัพท์ข่อยนี่ที่ก๊อปไปจากคนนี้
ได้กรอบไปบ่
ได้ข่อยนี่ได้ก๊อปไว้เฉพาะไอ้ที่เขาถ่ายรูปเห็นผู้ชายนั่งอยู่เทิงต้นไม้ นี่เปิดให้เบิ่งนี่
ผู้ชายมือใดที่เห็
นานแล้วนี่นานแล้วเป็นเด็กผู้ชาย
อ๋ออันนี้ อ๋อผมเห็นอยู่ตอนนั้น
จ้านั่นแหละนั่นแหละผู้ชายน่ะ
ไอ้ที่ล่าสุดนี่ล่ะ
ล่าสุดนี่ก็เห็นนางฟ้าสององค์นี่แหละตอนที่ จอมปลวกถึง
แต่บ่ได้ถ่ายไว้แม่นบ่
ไม่ได้ก๊อปเขาไว้เพราะว่าไม่ได้เอาโทรศัพท์มา แต่กี้เขาว่าเห็นก็พอเคยเห็นพอคอยไปโรงเรียนแม่นบ่แต่มื้อนั้นข่อยมาจากหน้าข่อยแวะมา
อือฮึ
เห็นรูปนางฟ้าสององค์อู้ยปัดว่าป้าด
อืม
ในลึกๆเราก็ว่าเออท่านยังไม่ไปท่านยังอยู่เหมือนเดิม
ยังอยู่เหมือนเดิมยังอยู่ที่นี่อยู่
ที่นี่เหมือนเดิม
ถูกทำลายแม่นบ่
ถูกทำลายแล้วถูกทำลายแล้วสุกลงตกลงไก่แล้ว
มือใดก็
นานแล้ว
อ๋อตอน
ตอนแรกเลย
ตอนแรกเลย
คนขายกาแฟเขาเจ้ามาเขาเจ้ามาพอเขาเจ้าก็มายกตั้งขึ้นให้อยู่คือเก่าอีกแม่นบ่ล่ะ
อ่า
เออมาถึงบางคนก็มาเอ้าทำไมจอมปลวกไม่เหมือนเดิม หมอก็ยิ้มๆเนาะบัดนี้ คนนั้นเขาว่าเออเขาได้ข่าวว่าถูกจำลายเขาก็มาแล้วก็สวด
อืม
เขาว่าจะสวดเพิ่มพลังให้นางฟ้าเขาว่า
วันไหน
บุญของนางฟ้ามันนานแล้วแหละ บุญของนางฟ้าก็เปรียบเสมือนน้ำในโอ่ง
อ่า
เออต่างคนต่างมาขอเอาโชคเอาลาภต่างคนต่างมาขอเอาโชคเอาลาภ
ก็หมด
แต่ไม่ได้เพิ่มบุญให้เลยมันก็หมดเหมือนน้ำในโอ่ง
อ๋อ
ในมาวันนี้จะมาสวดอ้าวจุดธูปมา19ดอก21ดอก ฉันจะอัญเชิญเทวบุตรเทวดาเทพบาเทพบุตรให้
อ่า
ช่วยคุ้มครองนางฟ้า
อ่า
ช่วยรักษานางฟ้า
อือหือ
พอสวดจบเขาก็บอกว่าเออไปถ่ายรูปดูซิเขาว่าไปถ่ายกับลูกเขาไปเบิงเห็นนางฟ้าปรากฏสององค์
เฮ้ยเห็นงามเลยเหรอ
งามว่าสั่นแต่ว่าอุ้ยงามอุ้ยงามจังเลยค่ะอุ้ยสวยมากเลยค่ะ สวยมากเลยค่ะว่าสั่นว่า
อืม
นี่บ่แมนว่าเฮาสิมาลงเพ้อฝันในสิ่งที่มองไม่เห็นที่ไหนก็มองเห็นด้วยตาเปล่าไหม
อืมครับ
เออสาธุ นี่มื้อนั้นข่อยอธิษฐานว่าก่อนวันพระเนาะคืนจะวันพระข่อยมาอธิษฐานว่าเออนางฟ้าเดี๋ยวขอโชคลาภจะได้มันคืนข่อยนอนบ่หลับเลยไหม
อืม
เออข่อยปวดตามเนื้อตามตัวข่อยนอนดินไปไหมเออเดี๋ยวก็ปวดตรงมือข่อยก็สะบัดมือเนาะเดี๋ยวก็ปวดตรงขานี่ยกบ่ได้เลย
อืม
ปกติข่อยบ่เคยเป็นเด้
ครับ
สิว่าเออข่อยไปหน้าแล้วลกหญ้ามันเมื่อยบ่หรือมาเป็นผัดบ่มันบ่เคยเป็นจังเทื่อเมื่อคืนก็ไม่เป็น
อืม
แต่คืนวันพระนั้นน่ะรู้สึกว่านอนปวดตามเนื้อตามตัวมากเลยแต่ยังงงเจ้าของอยู่ว่าเป็นเพราะอะไรอยู่ หรือท่านจะมาบอกเทวาทักบอกมันบ่เกี่ยวนะ
อืมอันนี้คือความเชื่อนะความเชื่อเฮาเองเนาะ
ไม่ใช่ความเชื่อเลย ไม่ใช่
เราเห็นจริงๆเลย
นางฟ้าไม่ใช่นางไม่ใช่ความเชื่อ เห็นจริง
อืม
ๆ มันไม่ใช่ความเชื่อ
แต่เราเห็นเลย
แต่เราเห็นเลยเห็นเลย เห็นแล้วถึงเชื่อ
อืม
แต่ก่อนนะไม่เชื่อ
อืมฮึ
แต่ก่อนนะไม่เชื่อก่อนคอยที่เชื่อนี่คอยเชื่อหลัง53
53ต้น
เลขออก53
53
เช้าวันนั้นวันที่16เลขออก53ข่อยไปโรงเรียนข่อยขับรถมาข่อยไปจอดรถจอดรถเสร็จ มีผู้ชายคนหนึ่งเขาว่าโอ้เห็นแล้วเลข53
อืม
แต่ด้วยความที่เฮานี่เฝ้าไปโรงเรียนก็เลยไม่ถามว่าเขามาจากไหน เป็นคนที่ไหนมาจากไหนไม่ได้ถามเขาเลย
ครับ
ในใจนี่คิดว่าจะซื้อ53เนี่ยจะไปถึงเจ้ามือเจ้ามือก็บอกว่าอั้น
อ่านบ่ได้ซื้อ
ก็เลยบ่ได้ซื้อผัดแรงมาออก53อ้าวมันเป็นจริงดีหว่า
โอ้
เขามาถึงว่าเขาก็ยืนเฉยๆเขาเห็นแล้วเลข53เขาว่า
อืม
อ้าวมันใช่เหรอ มันจริงเหรอ
กี่จักงวดมาเหรอ
53มันนานแล้ว
งวดถึงก้อนเนาะ
จ้างวด53เนี่ย
53
ไอ้เบอร์เนี่ยเบอร์เนี่ยตอน
อืม แล้วมื้อนี้เกิดหยังขึ้นบ่เนี่ย
ก็หาทำไม่ได้เจ้าของก็มาจอบเบิ่งแต่เนาะ มื้อนี้มาเอิดมาเบิ่ง
อ่าฮะ
ซื้องวดแรกไม่ถูก ซื้องวดที่สองก็อธิษฐานว่า อธิษฐานบอกว่า เออ เดี๋ยวไปบอกหน่อยเนาะ ก็บ่ไปบอกเลข ก็บอกให้เรา ก็ฝันว่าขับรถเจ้าของ ขับรถเก๋งเจ้าของอ่ะ ผ่านอุปสรรคไปได้ทุกสิ่งทุกอย่าง โอ้ย ยังไงเราก็ถูกเลขแหละ ซื้อ 533 733 ก็ถูกเลข 733 33 ใบหนึ่ง ปกติจะฝันไม่แม่นน่ะ บ่เคยถูกเลขดอก ว่าไปแล้วก็ได้ เออ เฮาก็บ่เคย ไม่เคยได้ฝันเกี่ยวกับรถตัวเองอะนะ บ่เคยได้ฝันว่าขับรถเจ้าของ แต่วันนั้นคืนนั้นทำไมฝันว่าได้ขี่รถเจ้าของ ฟันฝ่าอุปสรรค หมายถึงว่ามันทางมันลำบากอะ เฮาก็ขับไปเด็ก ตื่นขึ้นมาก็ อู้ โชคดี สงสัยเฮาสิมีดวง สิมีถืกเลข อันนี้สิโชคดีมั้ง ก็สั่งไป 733 ใบหนึ่ง ที่ได้ใบหนึ่งเพราะว่ามีเงินอยู่ 100 เดียว คนขายก็เป็นหยังบ่เอาสองใบ อู้ มีเงินอยู่ 100 เดียวเอง
เนี่ย เลยเอา
ได้ 100 เดียว บางอะไรสองใบละ อันนี้คือ ก็เริ่มว่า เออ พูดถึงว่าเฮานี่ก็เป็นคนที่ธรรมะธัมโมในจังหน่อยอะเนาะ พูดถึงว่า เออ บุญกุศลเราก็ทำตามอัตภาพเนาะ มีหน่อยก็เฮ็ดหน่อย มีหลายก็เฮ็ดหลาย ก็เชื่อว่าแหละ เออ เป็นอย่างคนเฮาจะเกิดมา บางคนก็ยากจน บางคนก็ร่ำรวยเนาะ ก็เชื่อว่า เออ เรามีกรรมเก่าเป็นของตัวเอง ถ้าอยากมีโชคมีลาภก็เฮ็ดบุญ เฮ็ดบุญ โดยที่นี่คำว่าเฮ็ดบุญนี่ คันเฮามีเงินหลาย
เฮ็ดตามกำลังศรัทธา
เฮ็ดกำลังศรัทธา แล้วถ้าสมมติว่าเราไม่มีตังค์ เราก็ช่วยแรง ช่วยด้วยแรง ช่วยด้วยกำลังทรัพย์ กำลังกายอย่างเงี้ย จังบุญของ จ้า จังบุญนี่ก็เหมือนกัน สมมติเขาไม่เฮ็ดบุญ ยังเฮ็ดบุญที่หก สองครั้งเนาะ ตรงเนี้ย เฮาบ่มีบุญ เฮาบ่มีเงิน เฮาก็ซอยเขา ซอยเขา ยกโต๊ะยกหยังไป เฮาอะ
ช่วยด้วย ช่วยด้วยกำลัง
ด้วยกำลัง เออ ก็แค่นี้ก็มีความสุขแล้ว ถามว่าบุญมันมองเห็นเลยไหม มองไม่เห็นหรอก แต่ว่า เออ เราก็เชื่อศรัทธาในของหลักของพระพุทธเจ้าอะเนาะ ว่า เออ คนเราเกิดมามีกรรม มีกรรมเป็นพันธะ มีกรรมเป็นหยัง เพิ่นคือจังเว้าแล้วเนาะ
ครับ
เออ สาธุ
สาธุ สาธุ ขอบคุณมากครับ ที่ป้ารวยเล่าให้ฟังนั้นนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ใครจะเชื่อก็ไม่ว่ากันนะครับ เป็นความเชื่อของป้ารวย เพราะว่าป้ารวยเห็นด้วยตัวเองถึงเชื่อ สำหรับคลิปนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ฝากกด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน สนมนิวส์วาไรตี้ สวัสดีครับ